โอเคครับสวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกันนะครับกับซีรีส์กดกาชานะพิชิตฝันนะของอ่าเรียกว่าเป็นรายการหลักของช่องผมเลยนะก็วันนี้ก็กลับมาอยู่กันกับในเกม Snowbreak นะอ่าก็ไม่รู้ว่ามีคนเล่นหรือเปล่านะเพราะเกมมันไม่ค่อยดังนะ อ่าวันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะคือคุณจิ๊บนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะจิ๊บเองค่ะ
อ่า
ทุกคนน่าจะ อ่าได้ยินเสียงจิ๊บผ่านหน้าผ่านตากันจาก channel ของอ่า LUNA Game นะคะ
<laughs> อ่าโอเคครับ
ลืม
วันนี้เราก็จะมากด
<chuckles>
กาชาแล้วก็เป็นซีรีส์กดกาชานะเหมือนเดิมนะก็เป็นซีรีส์หลักนะไป
มามา
วันนี
มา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 
้ ตู้กาชาของ Snowbreak มีตัว limited เข้ามานะก็คือเฉินเฉินชิงนะ
เออเฉินซิงเฉินซิง
ก็เป็นตัว limited นะก็ผมดูแล้วก็เป็นตัวที่น่าจะ must have อยู่นะก็เลยว่าจะมากดนะฮะปกติถ้าเป็นตัวไหนเป็นตัวธรรมดาผมก็จะปล่อยผ่านไปนะเพราะว่าสายฟรีนะเปลืองเพชรนะ โอเค ก็ส่วนตู้ที่ผมจะกดคือตู้หนึ่งร้อยหกสิบห้าโลนะคือมันการันตีได้แน่ๆนะ ถ้าเกิดเราไปกดตู้อย่างไอ้พวกตู้แปดสิบโลพวกเนี้ย มันการันตีออกมาแล้วมันสุ่มนะครับ คือโอกาสที่มันจะหลุด rate มันมีนะผมก็เลยไม่กดนะไอ้พวกตู้แปดสิบโลเนี่ย ผมจะกดเป็น ตู้ร้อยหกห้าไปเลยนะ ก็คือแบบออกมาก็ได้แน่ๆไปเลย อ่าโอเคนะเนี่ยไม่ใช่ร้อยไม่ใช่ร้อยหกห้านี่หว่าร้อยหนึ่งเออร้อยหนึ่งนี่ร้อยหนึ่ง
เน้นการันตี เน้นการันตีอันเน้นการันตี
อ่าใช่ไม่การันตีเนี่ยอย่าไปกดนะอีตู้ล่างนะคือใครสายดองอย่ากดนะแปดสิบนะอีกแค่ยี่สิบเองนะลงทุนเถอะนะ <laughs> อย่าไปกดนะฮะ
อย่าอย่าขี้งกไม่เป็นเหตุ
ใช่ฮะเดี๋ยวคุณจะเสียใจนะเกิดมันหลุด rate มานะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ นี่อ่ะเริ่มจากปรับไปก่อนเลยเนี่ย หมุนยังไงวะผมลืมไปแล้วไม่ได้เล่นนาน
อืม
โอเคฮะเกลือ
โอ้โห
เกลือ
เห็นแค่สีม่วงอันเดียวก็หดหู่แล้วอะ
กดข้ามเลยนะ อ่านี่เดี๋ยวเราต้อง ถามคุณจีก็คุณคิดว่ามีความเห็นหลักการในการกดยังไงบ้างครับกดทีละใบหรือกดทีละสิบใบฮะ
ถามอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่าอ่าเกมกาชาเนี้ยเวลากดสิบใบอ่ะมันจะได้การันตีเหมือนแบบว่าไงเป็น เอส อาร์ หรืออันเล็กอันน้อยที่มันแบบว่าไงเป็น
อ่ามี
ยกระดับมาอันหนึ่งไหมคะ
การันตีม่วงขึ้นไป
ถ้ามีการันตีม่วงอ่ะอยากให้กดสิบ
แค่มีโอกาสนะ
อ๋อมีโอกาสแต่ไม่ได้การันตีใช่ไหมถ้ามีแค่โอกาสก็ถ้าชอบลุ้นแบบเยี่ยวเหนียวก็
ใช่
<chuckles> ทีละใบไปเลยแต่มือจะหงิกเอานะแต่มือมันจะหงิกเอานะไหวไหมล่ะ
ทีละใบใช่ป่ะ <laughs>
<chuckles> มันจะไหวไหมล่ะกดร้อยห้าสิบอะแล้วต้องมานั่งกดอย่างเงี้ย
กดเป็น ไอ้ออกว่ะยิบ <laughs> เอาว่ะ
เฮ้ยเฉยเลยเว้ย เฉยเลยเว้ย
แขกรับเชิญมาปุ๊บแล้วดวงมาว่ะเหมือนว่าเดี๋ยวน้อยหน้าแขกรับเชิญเนี้ย
เขาเรียกไอ้นี่ น้อยหน้าแขกรับเชิญไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยได้ไงอ่ะ ปกติผมอัดเกือบร้อยตลอดเลยนะเกมนี้นะ
何か探求したいことがあれば。
ออกยากนะ เอ้ยไม่หลุดด้วย <laughs> แม่งไม่หลุดด้วย
เขากลัว <laughs>
全身
อันนี้เจ๊แกเขากลัวแขกรับเชิญเหรอวะ
この身を尽くしてでも
อ่าแล้วตอนนี้ผมได้ดูดดวงเจ้าจิ๊บมาเรียบร้อยนะฮะถ้าเจ้าจิ๊บมาไปกด
分析員の行く道を開き続けます。
เรียบ
อาร์คไนท์ในตู้ collab หน้ามันก็น่าจะเกลือนะ เพราะนี้ผมใช้ดวงมาอยู่นะ
อ่าไอชาติไอชาตินรกนะจ๊ะ
<laughs> ผมเอา
<chuckles> เรียบร้อยครับ ดวงกูโดนดูดครับอ้าย
ตอนนี้ผมเอาแขกรับเชิญมาเพื่อมามาดูดดวงแขกรับเชิญนะตอนนี้ ก็เรียกว่าได้ผลเป็นอย่างดีเนี่ยสองยี่สิบโลออกนะโอเคฮะตู้นี้เราจะข้ามไปแล้วผมจะกดแค่เอาตัวแค่เอาตัวเดียวนะไม่ไม่ทำดาวนะ
เรียบร้อยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้กดอย่างอื่นอีกนะ โอเคต่อไปก็อาวุธนะ อาวุธนี่รู้สึกผมว่า
ผม กดกาชาจบไวที่สุด
มันไม่มีแบบ การันตีมั้งน่าจะมีโอกาสหลุดมั้งอาวุธนะ ไม่แน่ใจนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูนะอันนี้คือธนูประจำตัวของเฉินชิงเนี่ย ซึ่งมันต้องมีนะ ไป
ไกเบเกอร์เหรอ
โอมเพียงดูดดวงของแขกรับเชิญ
เออไม่มีกดแล้วเออว้ายสมน้ำหน้าเกลือ
เอื้อเกลือแดก <laughs> เกลือแดก
ว้ายสมหน้า
เกลือแดก เอาใหม่อะ อ่าเอาใหม่อะดูดดวงดูดดวงต้องมีเราต้องดูดไม้ได้
อุ้ยอันเนี้ยผ่านเยอะๆผ่านเยอะๆตะกี้นี้แค่ยี่สิบโลออกแล้วอะไรวะ
โห โอ้โหโดน
ไม่ได้เลย
ตอนนี้โดนไปกี่โลแล้วนะ
ไม่ได้เลย
โดนไปยี่สิบโลนะ
ยี่สิบโลแล้วยี่สิบโลแล้ว
ดูดดวงไหม ขอดวงหน่อยส่งพลังไหมค่ะ
หมดแล้วครับ ดวงผมใช้ให้กับน้องสันซิงเป็นตัวตัวไปแล้วครับตะกี้นี้อาวุธไม่ออกนะครับสกงสกายเบเกอร์
ยกมือแล้ว
เบรกดาว
ยกมือแล้วส่งพลังไหมค่ะ
เบรกดาวไปก่อน เด็กเบรกดาวไปก่อนนะพี่ชายไม่ได้แดก <chuckles>
ไอ้เชี่ย ไม่ออก ไอ้เหี้ยไม่ออก
ทุเรศ หดหูเลยละสิ ดวงอะเอาไปเอาไปครั้งเดียวก็พอแล้วเอาไปทำอะไรเยอะแยะ
กดไม่ออก โอเค
เรียบร้อยนะครับน้องเสินชิงไม่มีสกายเบเกอร์ใช้
ยกมือแล้วจงส่งพลังไหมค่ะเดี๋ยวนี้
จบละ ไม่มีให้แล้วมันหมดไปแล้ว มันหายไปกับน้องเสินชิงยี่สิบโลแรกตะกี้นี่ไง
เฮ้ย แม่งไม่ออกจริงว่ะเดี๋ยวก่อนนะต้องแก้เคล็ดแก้เคล็ดกดกดกดทีละโลก่อนกดทีละโลแก้เคล็ดแก้เคล็ด
โดนอั้น โดนอั้น <chuckles>
แก้แก้เคล็ดกัน กดทีละโลก่อนแก้เคล็ดเออล้างเขาเรียกล้างล้างกันล้างกันล้างกัน
โอ้โหเคล็ดไหน เคล็ดแก้เคล็ดกี่โมงอะ
กดทีละโลกัน นี่นี่เอ้ยดูไม่แน่อาจจะออกกดก่อนกดก่อน ล้างล้างล้างทีละโลทีละโล
เออแก้ แก้เคล็ดกี่โมงอะ
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนั่งหลักการนี้เอาไปทำได้ตอนเล่นอาร์คไนท์เพื่อออก
กี่โมง ถามถามแค่นี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวดิมันต้องออกห้า
มันได้ผล มันได้ผลเมื่อไหร่ครับ
ห้าโลแล้วห้าโลแล้ว เออเดี๋ยวมันก็ออก เท่าไหร่เนี่ยหกหรือเจ็ดโลแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวนะกิโลแล้ววะนับก่อน กิโลแล้ววะ
ขึ้นห้าเก้าอะ
นี่ไงเห็นไหม
เฮ้ย
นี่ไงเห็นไหมเชื่อคุณเชื่อผมยัง
อ้อ อ้อ
เห็นไหม
ไม่หนุกเลยอ่ะโอ้ย ปิดไลฟ์เลยปิดไลฟ์เลยไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้วมึงปิดไลฟ์เลยปิดไลฟ์เลยไม่หนุกแล้ว
เห็นไหมคุณเชื่อผมยัง
ไม่หนุกเลย โอ้ไม่หนุกเลยไม่เล่นแล้ว
สูตรนี้มันใช้ได้
จบแล้วครับอ้ายไม่หนุกเลยไม่หนุกเลยปิดไลฟ์จบเลย
เท่าไหร่นะตะกี้โดนมาเท่าไหร่เจ็ดเจ็ดสิบกว่าโลป่ะเหลือเศษประมาณเจ็ดสิบห้านะเหลือเหลือเศษเจ็ดสิบห้า
เออ
เห็นไหมบอกแล้วเชื่อยังเอาไปทำได้นะเนี่ย
ไม่มั่นใจแฮะ อุ้ยทำไมมัน ทำไมปิดคลิปไวจังวะทำไมมันเกิดขึ้นเร็วจังวะไม่หนุกเลยอ่ะ
อ่าถ้าใครคิดจะมาดูผมเกลือนะคลิปนี้ขอโทษนะผิดหวังหน่อยนะ
เออมันดูดดวงกูไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
เรียบร้อยครับ
ใครรอบหน้าก็เอาดูเอาดวงเพื่อนมาใช้นะใช้ได้นะ ดวงเพื่อนดวงดวงคนอื่นมันดีเสมอนะ <laughs> ดวงคนอื่นดีเสมอ นี่นะได้แล้วนะเกมนี้ไม่มีตาประจำตัวนะต้องไป หาฟาร์มเอาเองนะไม่มันไม่มีกฎนะก็ส่วนมากก็ จะมีแค่ตัวละครแล้วก็มีอาวุธนะ
ไม่ไม่มีระบบตี artifact
ไม่มีดีแล้วแหละอย่าให้มันมีเปลืองแค่นี้ก็เปลืองจะแย่แล้ว
เออ เลยจะพูดเลยว่าเออพอแล้วอย่าอย่าหิวเงินขนาดนั้นเลยครับ
<laughs> โอเคนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะถือเพราะว่ามันดวงดีนะมันเลยสั้นนะถ้าคุณเห็นคลิปไหนมันยาวก็เกลือนะฮะ
โอ้ย โอ้ยสั้นเกินอ่ะนี่อัดเกียร์เทียเนี่ยอัดเกียร์เทียเนี่ยนับดิ
<laughs> ไม่รู้ไม่ได้นับเลย
ไม่หนุกเลยอ่ะโอ้ยไม่หนุกเลยอ่ะ
คลิปนี้ เราดูดดวงแขกรับเชิญสำเร็จแล้วนะอ่าเรียกว่าสบายๆเลยนะคลิปนี้เจ็บตัวไม่หนักนะดูเพชรยังเหลือตั้งสี่หมื่นเก้านะ
เออไม่หนักสิครับเพราะว่าดวงกูไปหมดแล้วครับ
ได้เดี๋ยวดูนะครับว่าเดี๋ยวตอนอ่าในไลน์หน้าตอน
อัน
Arknights collab กับการ์ตูนอนิเมะอ่าอะไรนะดันมาชิใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ดันเจียนเมชิ
เดี๋ยวผมจะไปเป็นแขกรับเชิญให้คุณจิ๊บนะเดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปเป็นแขกรับเชิญให้คุณจิ๊บเดี๋ยวผมจะอัดอาจจะอัดไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ผมดูดดวงคุณจิ๊บมาได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับอ้ายไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
私はもう過去への
เอ้ยกว่า
อย่างเงี้ย
憎しみにはとらわれない。
ตู้ดันเมชิมามาเดือนหน้ายาวไปยาวไปยังมีเวลาให้ทำ
お前が未来を進む道を教えてくれたからな。
ทำบุญเข้าวัดอีกนานครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง
เอ้ยตอนนี้ผมลอยตัวแล้ว <laughs> ผมไม่เกลือแล้ว
<laughs> ทุเรศว่ะไม่หนุกเลยอ่ะโอ้โห
โอเคนะฮะ ใครก็กดตู้นี้แล้วสภาพเป็นยังไงก็มาแชร์คอมเมนต์กันได้นะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะใน อ่าใน Arknights นะน่าจะเป็น Arknights นะของคุณจิ๊บนะแล้วก็ผมกดเองด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ